ในขณะที่คุณผู้ฟังคะก็มีข่าวฮือฮากันออกมาข่าวหนึ่งคุณผู้ฟังเป็นข่าวที่ลือกันให้สะพัดไปหมดเลยนั่นก็คือเรื่องความเคลื่อนไหวในการจัดตั้งรัฐบาลที่มีพรรคเพื่อไทยเป็นแกนนำนี่แหละปรากฏว่ามีรายงานออกมาว่าทางแกนนำพรรคเพื่อไทยค่ะคุณผู้ฟังคะได้ประสานไปถึงคุณเฉลิมชัยศรีอ่อนเลขาธิการพรรคประชาธิปัตย์ว่าให้ไปพบกับคุณทักษิณชินวัตรที่ฮ่องกงนะคะในวันที่ 25 กรกฎาคมที่ผ่านมาปรากฏว่าคุณเฉลิมชัยค่ะได้ส่งตัวแทนไปก็คือคุณเดชอิศขาวทองค่ะสสสงขลาและรักษาการรองหัวหน้าพรรคภาคใต้ ก็ว่ากันว่าคุณเดชอิศเนี่ยนะคะได้เดินทางไปที่ฮ่องกงค่ะเพื่อไปพบกับคุณทักษิณตามที่คุณทักษิณเนี่ยติดต่อมาแล้วก็มีรายงานว่าในการหารือนะคะคุณเดชอิศนั้นยืนยันค่ะว่าสสส่วนใหญ่ในพรรคประชาธิปัตย์19 เสียงเนี่ยอยู่กับขั้วของคุณเฉลิมชัยที่มีคุณเดชอิศนะคะซึ่งถูกจัดวางให้เป็นเลขาธิการพรรคคนต่อไปสามารถที่จะควบคุมสสและก็กำหนดทิศทางได้โดยใช้มติเสียงส่วนใหญ่ของสสในพรรคประชาธิปัตย์ส่วนสสผู้ใหญ่นะคะในพรรคคงไม่อยู่ในกลุ่มสสส่วนนี้ด้วยค่ะซึ่งไม่มีปัญหาอะไรเพราะว่ามติเสียงส่วนใหญ่เนี่ยเป็นหลักหลังการเจรจาพูดคุยจบก็จะทำให้คุณทักษิณนั้นนะคะตามข่าวเนี่ยบอกว่าคุณทักษิณก็เปลี่ยนใจเลยคือเคาะเอาพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยมาเพิ่มอีกหนึ่งพรรคในการร่วมจัดตั้งรัฐบาลโดยจะมีพรรคเพื่อไทยเนี่ยเป็นแกนนำอีกพรรคหนึ่งคือพรรคประชาธิปัตย์กับ19เสียงของพรรคประชาธิปัตย์ที่จะเข้าร่วมด้วยค่ะ